สวัสดีค่ะ พามาดูมะม่วงที่บ้านนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บมะม่วงไปบ่มค่ะ มันก็ออกเยอะแล้วนะคะ เต็มต้นเลย ค่ะ เยอะมากเลยนะคะ ก็กะว่าจะเก็บใส่ตะกร้า ที่สูงๆเอาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเก็บที่ต่ำๆไปก่อน มีสมุนมาด้วย แอนี่ตะกร้าที่เราจะเก็บนะคะ แล้วเราจะไปห่อใส่โอ่งอีกที ประเดิมลูกแรกเลยนะคะ อืม เก็บไว้ก่อนเลย ยังไง อยากกินเปล่า เก็บกันได้พอสมควรนะคะ เดี๋ยวเราไปเตรียมโอ่ง ลูกกำลังพอเหมาะค่ะ ยังไง พอยัง อืม พอแล้ว โอ่งที่เรามีจะใช้โอ่งนี้นะคะ พอเหมาะ เดี๋ยวต้องหาฝาปิด มันมีฝาหรือกะละมังอยู่แล้วค่ะ ต้องย้ายที่นิดนึงพอแดดจัด เดี๋ยวออกไปซื้อหนังสือพิมพ์มาไว้ห่อมะม่วงแป๊บหนึ่งนะคะ ได้มาแล้วค่ะ หนังสือพิมพ์แท้ๆของเกาหลี ตั้งสิบบาทเนี่ย เรียบร้อยค่ะ ใส่ไว้ในโอ่งอย่างนี้นะคะ ปิดฝา ได้เหงื่อเลยค่ะ มะม่วงพันธุ์นี้ ถ้าสุกผิวมันจะไม่เหลืองนะคะ แต่ว่าเราต้องมาเช็คดูเรื่อยๆ ถ้ามันนิ่มเมื่อไหร่ก็สุกเมื่อนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูอีกทีนะคะ